ให้จัดพระราชพิธีต่างๆ ยกอก ลำดับต่อไปขอเรียน
ไทยอันแน่วแน่และใฝ่สันติสุขแก่ปวงชนชาวไทย จึงไม่ได้ทรงย่อท้อยิ่งยืนนาน สถิตเสถียร ในมเหสวนราชัยสวรรค์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระพุทธรูปถ้ำวิมานจักรี ซึ่งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร
เอาไปดูขั้นแรกก่อน ขั้นแรก
ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยระยะทางไกล และกันดาร แต่ด้วยน้ำพระทัยอันแน่วแน่ และใฝ่สันติสุขแก่ปวงชนชาวไทย ก็มิได้ทรงย่อท้อทุกแห่งทุกหน การปฏิบัติในพระปริยัติธรรม เป็นผลให้พระพุทธศาสนาดำรงและมั่นคง รุ่งเรืองคู่ชาติไทยสืบมา ในโอกาสพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสระบุรี ได้สนองพระราชประสงค์